The reason I breathe.
โยก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่อง Benz GamerX2 กันนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปแจกโค๊ดฟีฟายนะครับผม โค๊ดฟีฟายครับผม โอเค ก่อนจะมาแจกเราไปเล่น CC กันก่อนนะครับหนึ่งตาเพื่อให้เป็นสิริมงคลเอา แพ้ เอา หนึ่งตานะครับ โอเค ใครที่อยากได้โค้ดก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะสุ่มโค้ดขึ้นมานะครับ ใครพลาดหมดโอกาสนะครับ โค้ดมันเพิ่งมาวันนี้วันที่1ไปฮะ M500 ผมก็ไม่ได้ปั่นแรง C4 เลยนะครับทุกคนก็ ไปปั่นแรงธรรมดาก็อยู่ได้2อยู่ไม่ขึ้นได้3สักทีนะฮะ โอเค อันนั้นไว้ก่อนเรามา เล่น CC กันก่อนนะครับ ไปฮะ ตัว2เม็ด เยี่ยมไปแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้โห ทำไมผมยิงนก โอ้โห เรื่องยิงลมยิงตัวไว้ใจผมครับ ยิงอย่างนี้ โอ้โห ตัวยิงนิ่งๆใช่ไหมถึงยิงหัวโดน โอเค ได้ไก่มาตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็เป็นปืนเลยนะ จัดไปฮะ บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมต้องมาเล่น C4 ก่อนนะครับ ก็ ผมจะขึ้น 40 ดาวละ ผมว่าจะทำคลิป 40 ดาว แต่ผมทำคลิปร่วมกับคลิปนี้ไปเลยนะครับ คลิป วิธีขึ้น 40 ดาวกับแจกโค้ดฟีฟายนะครับผม ก็โค้ดนี้ผมก็ไปรู้มาจาก GM นะครับ ว่าเขาเพิ่งเปิดได้ใช้วันที่1 แต่มันจำกัดคนใส่ด้วยนะครับผม ใครที่มาดูเร็วก็มานะครับ นี่ผมรีบทำเลยครับวันที่1 ตัวครับ หัวครับพี่น้อง ตัวครับพี่น้อง หัวครับพี่น้อง เราจะเล่นมุมประจำของเรานะครับ นี่มุมประจำของเรา มาละมาละวิ่งมาแล้วทุกคน อ้าว วิ่งไปไหนกันนะ นี่ฮะโอ้มันเนี่ยผมนะ ลงมาหนึ่งเราจะ เข้าไปชาร์จเลยนะเราจะเอาปืน มาฮะปืนตัวของเรา XM8 นั่นเอง ไม่ลืมซื้อเกาะ เฮ้ยก็40แล้วเราก็ยังคิว0อยู่นะฮะ ส่วนเราก็คิวไป6แล้วเพราะเราอัดตัวเน้นๆเลย ยิงลมไปโชว์เอ้ยยิงโชว์ หัวแตก ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ลุกนั่งนะผมลุกนั่งไม่เป็นนะผมได้แต่ลาก นั่งพันยาแป๊บนึงครับชิวๆครับชนะอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบเก็บของรอยังได้ บอกแล้วว่าชนะอยู่แล้ว อ่าฮะชนะแล้วดูดิโอ้ทำไมโชว์สเต็ปไปหน่อยครับไป โอเคนะครับ40ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่มีใครกดไลค์ผมเลยนะครับ โอเค รับของครับใจเย็นๆครับโค้ดไม่หนีบนะหรอกครับ รับของครับรับของ เช็คแป๊บ เสบียง ใครไม่รู้ใส่ไว้ก่อน โอเค ผมจะมาใส่โค้ดให้ดูโค้ดกันนะครับผม นี่นะ โอเคโค้ดผมจะพิมพ์ไว้ในโน้ตผมนะครับ นี่นะครับโค้ด Free Fire ครับผม มันใส่ได้จริงนะครับแต่มันจำกัดคนนะครับใครที่ช้าก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ เอ้า เกิดอะไรขึ้น โอเคช่างมัน แล้วว่าโค้ดนี้ใส่ได้นะครับผม แต่ต้องใส่เร็วๆนะครับใส่ช้าก็อดนะครับผมบอกแล้วนะ ผมไม่เตือนนะนี่นะ โค้ดนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมาแจกโค้ดแล้วก็ขึ้น40ดาวนะครับผม ใครที่ดูจนจบก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือเม้นใต้คลิปด้วยนะครับผม ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ